อันนี้เป็นเรื่องของกระจกเงาราบหรือว่า plane mirror plane mirror ก็คือกระจกเงาราบ กระจกที่เราใช้ ใช้แต่งตัว หลังจากอาบน้ำเสร็จก็อย่างนั้นก็ นับเป็นกระจกเงาราบเหมือนกัน ก็กระจกที่ใช้ส่องดูตัวเราแต่งหน้าประมาณนี้ที่มันใหญ่ๆ แล้วก็เป็นราบ ซึ่ง อันนี้ก็คือว่ามีตัวมอสอยู่ตัวหนึ่ง อยู่ที่ระดับสายตาที่ สิบ เซนติเมตรห่างจากกระจกเงาราบ และเราอยู่หลังจากมอส โดยห่างจาก สามสิบ เซนติเมตรจาก mirror ให้หาว่าระยะทางระหว่างตาของเรากับตำแหน่งที่ปรากฏของของมอสในกระจกเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้มันหลอกเราอยู่นิดนึงว่าเราอยู่หลังมอส แต่ว่า สามสิบ เซนติเมตรเนี่ยเราต้องอ่านให้ดีว่า สามสิบ เซนติเมตรเนี่ยมันไม่ได้ห่างจากมอส แต่มันห่างจากกระจกเงาราบ ฉะนั้นถ้าเราวาดรูปมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้คือ plane mirror อันนี้เป็นมอส มอสอย่างนี้ มอสเนี่ยห่างจากกระจกเนี่ย สิบ เซนติเมตร แต่ว่าเราเนี่ยอยู่ห่างจากกระจกไม่ได้อยู่ห่างจากมอสนั้นเราเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้คือจุด O เราห่างไปประมาณ ไม่ใช่ประมาณห่าง สามสิบ เซนติเมตร โอเค ซึ่งถ้ามอสอยู่ห่างจากกระจก สิบ เซนติเมตรเนี่ยภาพที่ปรากฏก็จะห่างไป สิบ เซนติเมตรด้วยเช่นกันนั้นตรงนี้ก็จะเป็น เป็นมอส เป็นให้เป็น M prime แล้วกันที่ สิบ เซนติเมตร โอเค โจทย์มันหลอกเราแค่นี้งั้นวิธีการหาว่ามันห่างกันเท่าไหร่นั้นก็เราก็เอา โอ เอ็ม prime โอ เอ็ม prime เนี่ยมันเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร บวก สิบ เซนติเมตร แล้วมันก็เป็น สี่สิบ เซนติเมตร นั่นก็คือ ศูนย์จุดสี่ เมตรนั่นเอง แล้วเราก็ตอบได้เลย ข้อนี้ไม่ยากมาก แต่ว่าเราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ แล้วก็เข้าใจ concept เรื่องของ plane mirror โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ